เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมเรา หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีบรรดาดาวรุ่งจากอะคาเดมี่หลายต่อหลายคนที่พาเหรดกันไปเปิดตัวกับสโมสรใหม่ของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมันก็ได้ฤกษ์สำหรับทางฮาวิแบร์ดาวยิงวัยเพียงแค่ 20 ปี หลังจากผมก็มีการรายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปล่วงหน้าแล้วว่าทีมของเราสามารถบรรลุข้อตกลงในการขายเขาให้กับทางปอร์ตสมัตในลีกรองของประเทศอังกฤษ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ผ่านขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการย้ายทีมก็จะมีการเปิดตัวกับสโมสรใหม่ของเขาเรียบร้อยไปแล้วเหมือนกัน ขณะเดียวกันตัวของนักเตะเองก็มีการโพสต์ยืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาหลังมีการลงคลิปวิดีโอในการเปิดตัวกับทางปอร์ตสมัตลงในหน้า X ส่วนตัวของเขาแต่ในที่นี้เราไม่สามารถที่จะนำคลิปดังกล่าวมาเปิดให้เพื่อนๆได้รับชมกันได้นะครับเนื่องจากติดเหตุผลในด้านลิขสิทธิ์ โดยตัวของเขาเองก็มีการโพสต์แคปชั่นประกอบคลิปดังกล่าวเอาไว้ด้วยว่ามีความสุขอย่างยิ่งที่ได้ย้ายมาที่นี่เดินหน้าลุยกันปอมปี สำหรับค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้ลิเวอร์พูลจะได้รับในเบื้องต้นที่ตัวเลข 300,000 ปอนด์สำหรับการขายแบร์ออกไปดังกล่าวบวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากขึ้นอยู่กับผลงานของเขากับสโมสรใหม่ นอกจากนี้ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เองก็ยังมีการใส่เงื่อนไขให้เราจะได้รับส่วนแบ่งค่าตัวหากทางปอร์ตสมัตมีการขายเขาต่อไปในอนาคตที่จำนวน 20% นั่นเป็นกรณีเผื่อการที่เขาย้ายทีมไปที่นั่นแล้วดันทำผลงานได้อย่างเปรี้ยงปร้างขึ้นมาจะมีการแนบเงื่อนไขเช่นนี้เอาไว้ด้วยแบบที่เราเห็นกันในหลายๆดีล สำหรับตัวของทางแบรนด์เองนั้นก็ได้จดประกาศเซ็นสัญญากับทางปอร์ตสมัตเป็นระยะเวลา 3 ปีด้วยกันซึ่งจะผูกมัดเขากับสโมสรใหม่ยาวไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ของปี 2027 พร้อมออปชั่นให้พวกเขาสามารถขยายสัญญาเพิ่มได้อีก 1 ปีหากสามารถทำผลงานเป็นที่น่าพอใจตามลำดับ ไหนๆก็พูดถึงการขายนักเตะดาวรุ่งออกจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนถึงเรื่องดังกล่าวข้างต้นกันบ้าง เมื่อเขาก็ออกมาอธิบายถึงเหตุผลเบื้องหลังในการตัดสินใจของสโมสรที่เลือกขายนักเตะดาวรุ่งมากมายออกจากทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องยากเสมอนะเพราะดาวรุ่งเองก็อยากจะทำผลงานให้ดีเหมือนกันสล็อตกล่าว แต่หากพวกเขาอยากจะพัฒนาพวกเขาก็จำเป็นจะต้องได้ลงเล่นมันง่ายๆแบบนั้นเลยพวกเขาก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ทว่าต่อให้คุณมีดีพอที่จะได้รับโอกาสลงสนามบ้างแต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่มีที่ทางให้คุณนะ เพราะมันมีการแข่งขันสูงมากเสมอในแต่ละตำแหน่งอย่างไรก็ตามในทีมนี้เรายังมีนักเตะโฮมโกรนอยู่อีกหลายคนและหนึ่งในนั้นก็ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเราทุกวัน นั่นก็คือเทรเอนโยนีสโมสรแห่งนี้ให้โอกาสกับดาวรุ่งเสมอมันเป็นความท้าทายในการเฟ้นหานักเตะที่มีพรสวรรค์ขึ้นมาแล้วก็ให้โอกาสกับพวกเขา แต่ตัวของนักเตะเองก็ย่อมจะมีความต้องการในการพัฒนาเส้นทางอาชีพของพวกเขาเหมือนกันหากพวกเขาทำเช่นนั้นไม่ได้กับสโมสรแห่งนี้ขอยกตัวอย่างการที่มีทางเวอร์กิลฟานไดหรือโมฮัมเหม็ดซาลาห์และรวมถึงบรรดาแข้งระดับท็อปคนอื่นๆด้วยในการขวางทางพวกเขาที่จะก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งในทีมบางครั้งทางออกที่ดีที่สุดของพวกเขาเหล่านั้นจึงอาจจะเป็นการย้ายทีมออกจากสโมสรไป สิ่งที่ทางสโมสรของเราจะทำได้ก็คือการอนุญาตให้พวกเขาเหล่านั้นได้ย้ายออกไปเติบโตตามเส้นทางของตัวเอง แน่นอนว่าเราทุกคนย่อมต้องการที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักแต่เราเองก็ต้องมีความรับผิดชอบกับบรรดานักเตะดาวรุ่งเหล่านี้ด้วย หากพวกเขาอยากที่จะลงเล่นและไม่มีโอกาสจะทำเช่นนั้นกับพวกเราได้ผมก็คิดว่ามันเป็นการดำเนินการที่สมเหตุสมผลแล้วนะหากเราจะปล่อยให้พวกเขาได้ออกไปพัฒนาฝีเท้าต่อกับสโมสรอื่น มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะดาวรุ่งที่ย้ายออกจากสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับกลับมาดูทางฝั่งของนักเตะขาเข้ากันบ้าง หลังจากเมื่อคืนนี้มันก็มีข่าวลือแพร่สะพัดออกมาอย่างหนักในหน้าสื่อไม่ว่าจะเป็นหัวใหญ่หรือหัวเล็กที่ต่างก็ลงข่าวนี้เหมือนกันหมดว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินเกมอย่างเร่งด่วนในการปิดดีลคว้าตัวควีชาควารัสเคเรียปีกตัวเทพมาจากทางอัสซูล่านาโปลีมาเสริมทัพในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้ เมื่อเราเช็คข่าวนี้ย้อนกลับไปจะพบว่ามันมีต้นทางมาจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ที่เป็นสื่อเจ้าแรกที่ระบุเรื่องนี้ออกมาก่อนที่สื่ออื่นๆจะมีการหยิบฉวยไปรายงานต่อเป็นทอดๆแต่ด้วยความน่าเชื่อถือของทางฟุตบอลอินไซเดอร์เองที่หลายต่อหลายครั้งก็มักจะรายงานข่าวไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทำให้เรายังคงจะต้องฟังหูไว้หูกับเรื่องนี้เอาไว้ในเบื้องต้นก่อน แม้กระนั้นพวกเขาก็มีการอ้างว่านี่คือเป้าหมายที่ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมมาอย่างยาวนาน และก็มีการติดตามดูเขามาอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาด้วย ก่อนที่เราจะมีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายในการลงมือตอนช่วงท้ายตลาดซื้อขายเช่นนี้ เพื่อเป็นการบีบให้ทางต้นสังกัดของนักเตะอย่างนาโปลีที่ขึ้นชื่อเรื่องการเคี่ยวในการเจรจา ให้พวกเขาเหลือเวลาน้อยที่สุดในการตัดสินใจ ปัจจุบันตัวของทางควารัสเคเรียเองก็เหลือสัญญากับยอดทีมจากเมืองเนเปิลอีก 3 ปีด้วยกัน และมันก็ต้องใช้ค่าตัวอย่างน้อย 70 ล้านปอนด์เพื่อให้พวกเขาจะยอมปล่อยตัวนักเตะออกมา ทีนี้เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยว่าคำกล่าวอ้างดังกล่าวข้างต้นนั้น มันจะมีมูลความจริงมากน้อยเพียงใดกัน โดยในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ข้อเท็จจริงก็ย่อมจะปรากฏออกมาต่อสาธารณะ ไหนๆก็พูดถึงประเด็นการไล่ล่าตัวทางควีชาควารัสเคเรียกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของคุณพ่อและรวมไปถึงทางเอเย่นส่วนตัวของเขาในช่วงก่อนหน้านี้ที่ดูเหมือนว่าจะเพิ่มน้ำหนักให้กับเรื่องดังกล่าว เริ่มต้นจากทางเอเย่นส่วนตัวของเขาที่ออกมาเปรยเอาไว้ตั้งแต่เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนแล้ว ถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของนักเตะในความดูแลของตน ผมไม่อยากจะให้ผู้คนคิดกันไปว่าควารัสเคเรียอยากจะอยู่กับทางนาโปลีต่อไปนะ มามูกาเจเกรีเอเย่นส่วนตัวของเขากล่าว เราต้องการจะย้ายทีมและเราก็รอให้จบหลังศึกยูโร เพราะเราไม่อยากจะให้มันไปรบกวนสมาธิของทางควีชา เป้าหมายแรกที่มีความสำคัญมากที่สุดของเราก็คือการย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ด้านคุณพ่อบังเกิดเกล้าของเขาอย่างทางควารัสเคเรียซีเนียก็มีการออกมาประสานเสียงไปในทิศทางเดียวกันกับทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะด้วย ผมขอบอกตรงๆเลยนะ ว่าผมไม่ต้องการจะให้ลูกชายของผมอยู่กับทางนาโปลีอีกต่อไปแล้ว ควารัสเคเลียซีเนียกล่าวระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางอิมเมดี้สื่อท้องถิ่นในลีกบ้านเกิดของเขาที่ประเทศจอร์เจีย นั่นเป็นเพราะว่าเราได้เห็นกันมาโดยตลอดว่านาโปลีมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชแบบรายปีกันเลยทีเดียว แล้วมันก็ย่อมที่จะส่งผลกระทบต่อนักเตะที่อยู่ภายในทีม ซึ่งก็รวมถึงลูกชายของผมด้วย มันจำเป็นที่พวกเขาจะต้องปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยนะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่คุณจะต้องมาเผชิญหน้ากับสถานการณ์เหล่านั้น คุณต้องมาเจอกับเรื่องพวกนี้มันทำให้เป็นเรื่องยากที่จะต้องรับมือกับมัน ทั้งนี้แม้ทั้งคุณพ่อและเอเย่นจะออกมายืนกรานเช่นนั้น แต่ทางฝั่งของอันโตนิโอคอนเต้นายใหญ่คนใหม่ และรวมไปถึงทางออเรริโอเดรอสเซนติสประธานสโมสรของทางนาโปลีเอง ก็มีการยืนยันออกมาต่อสาธารณะโดยตลอดเช่นกันว่า พวกเขาไม่มีความต้องการจะขายทางควารัสเคเลียออกจากสโมสรไป เมื่อเป็นเช่นนั้นเราจึงต้องมาดูกันว่ามันจะสามารถหาการผ่าทางตันในเรื่องนี้ได้หรือไม่อย่างไรกัน แต่หากมันมีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเพียงเล็กน้อย นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ยังคงอยู่กับเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกัน เมื่อล่าสุดมันก็มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าลิเวอร์พูลได้นักเตะใหม่คนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่มันกลับไม่ใช่แข้งจากทีมชุดใหญ่อย่างที่เราคาดหวัง หากจะเป็นการเปิดตัวทางอัลวินไอแมนปะกลังดาวรุ่งอนาคตไกลมาจากทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ด้วยสนนราคา 2 ล้านปอนด์หลังเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาเป็นครั้งแรกว่าเราสามารถบรรลุข้อตกลงได้ตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายน ก่อนจะเพิ่งมีการยืนยันการย้ายทีมออกมา ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด ก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงรายละเอียดของดีลดังกล่าวข้างต้นสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้แล้วด้วย ลิเวอร์พูลปิดดีลการคว้าตัวอัลวินไอแมนดาวเตะมากพรสวรรค์วัยเพียงแค่ 16 ปีมาจากอะคาเดมี่ของวูฟโลมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง มันเป็นการเซ็นสัญญากันยาว 5 ปี และพวกเขาจะจ่ายค่าชดเชยให้กับทางต้นสังกัดของนักเตะที่ตัวเลข 2 ล้านปอนด์ ในตอนนี้เจ้าตัวเองก็ได้ผ่านกระบวนการขั้นตอนตรวจสอบการย้ายทีมทั้ง 5 ขั้นตอนของทางพรีเมียร์ลีกแล้วด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ